เข็นครกขึ้นภูเขาไหมคะ
เห็นคุกขึ้นภูเขา เลย เห็นเขาขึ้นภูเขาค่ะ โอเคคำต่อไปนะคะเริ่ม
ห้า สี่
เดินท่อนน่อง
คำตอบคือ เดินน่องๆค่ะ
คิดว่าจะได้อะ
คำต่อไป
เก่งอะ
เริ่ม
สระบุรี
ว้า
สระบุรี
ว คำตอบคือโอเครู้ได้ไงอ่ะเลิศ
สระบุรีถูกค่ะ
ว้าว
โอเค ไปคำต่อไปนะ
ห้า
ศักดิ์ศรี
อุ้ย
ศักดิ์ศรีศักดิ์ศรีเป็นคำตอบที่ ถูกต้อง
บางกะปิค่ะ
บางกะปินะคะ เป็นคำตอบที่ ถูกต้องค่ะ
กุหลาบพันปี
กุหลาบพันปี
อุ้ย
มั่นใจนะคะ
มั่นใจมาก
มั่นใจคำตอบคือ กุหลาบพันปีค่ะ
เก่งเกิน
อ๋อ
เรายังงงอยู่เลยกุหลาบกว่าปีอะไรวะ
เออ
แล้ว
กุหลาบหัวปี
หัวปลีหัวปลี
โอเค
ยังไม่รู้เลยว่าคืออะไร ตอนนี้ไม่รู้อ่ะเออมัน
เอ้ ยไม่รู้เลยอ่ะ
คืออะไรมันคืออะไรอ่ะ
ปลา
ตอบคือ
อ๋อ
อ๋อ
ปลาร้า
ล้างแล้วเหมือนเครียด
ปลา
ใช่
เลย
ปลา
ปลาลาอ๋อลาอยู่โอเค
คำต่อไป
โบราณ
ลองตอบลองตอบ
โบราณเหรอ
โบราณยังไม่ใช่ค่ะโบราณยังไม่ใช่
เฮ้ย
อะไรอ่ะ
เฮ้ยไม่รู้อ่ะ
คำตอบคือ แฟนเก่าค่ะ
อ๋อ
โห ล้ำมาก
ก็ยังใหม่อยู่นะ
ก็กับ สนิมขนาดนั้น
ล้ำเกิน
อยากให้รู้ไงว่าเป็นแฟนเก่าโอเค
อ๋อโอเค โอเค
อ๋อโอเคค่ะ
คำต่อไปนะคะ
แฟนเก่าคนเก่า
ยังไม่รู้เลยคำตอบคืออะไรคะ
จับเสือมือเปล่า
จับเสือมือเปล่าจับเสือมือเปล่าเป็นคำตอบที่ถูกต้องค่ะ
เธอยกมือเร็ว
เออจับบ่อยเหรอก็มันง่ายข้อเนี้ย
เออ
จำนวนเนาะ
เออดูเป็นสำนวนดีนะ
คำต่อไป ตอบไหมคะ
วงโคจร
วงโคจร
เอ้ย
เฮ้ย
มั่นใจคำตอบไหมคะ
มันมากครับ
มั่นใจใช่ไหมคะ คำตอบคือวงโคจรค่ะ
เก่งทำไมรู้เยอะ
เก่งมากเธอ
แต่มันลงตรงหู
จัง
ไม่รู้อ่ะ
เลย
ไปดาวินชีเถอะ
เย่จบแล้ว
เย
เอ๊ะ
แล้วใครได้คะแนนเยอะสุดเหรอ
ใครได้คะแนนเยอะสุด